สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่ออินวัดย่านซื่อนะครับ หลวงพ่ออินวัดย่านซื่อรุ่นแรกเนี่ย ผมเนี่ยเคยทำคลิปลงไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเหรียญ สองคลิปครับสองคลิป เป็นเหรียญบล็อกนิยม และเป็นเหรียญบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกนิยมก็คือเป็น หนังสือไม่ยืดหลังมีจิตนะครับ แล้วก็บล็อกธรรมดาเนี่ยจะเป็น ตัวหนังสือยืดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาชมอีกเหรียญนึงครับ มาดูอีกเหรียญนึงนะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาเนาะผมเพิ่งได้มา และก็มีสภาพที่สวยพอสมควรครับ สวยสวยมากนะครับ ผมก็เลยเอามาทำคลิปเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ศึกษากันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออินรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่ออินรุ่นแรกเนี่ย จะมีด้วยกัน ผิวเนี่ยจะมีด้วยกัน2สีนะครับ คือ1นะครับจะเป็นผิวทองแดงผิวไฟประมาณนี้นะครับ นี่คือทองแดงผิวไฟนะครับ และก็2เนี่ยจะมีผิวทองแดงรมดำนะครับ ผมเคยทำคลิปลงไว้ทั้ง2สี2ผิวนะครับ ใครอยากจะดูหลายๆคลิปหรือดูแบบละเอียดละเอียดนะครับ ก็ลองค้นหาดูนะครับ วันนี้เรามาชม บล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมผิวไฟนะครับ หรือบล็อกไม่ยืดนะ บล็อกไม่ยืดหลังมีจิก ดูตรงไหนดูยังไงครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ บล็อกไม่ยืดนะครับ ก็คือ1นะครับ ดูที่ตัวหนังสือเลยนะครับ ตัวหนังสือด้านหน้าเนี่ย นี่นะครับ ตัวหนังสือด้านหน้านะครับ จะไม่มีเส้นยืดหรือเส้นรัศมีนะครับ ที่ตัวหนังสือนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ ตัวหนังสือด้านหน้านะครับ จะไม่ยืดนะครับ จะเป็นตัวหนังสือแบบ ปั๊มลงไปแบบ ธรรมดานะครับ ปั๊มลงไปแบบธรรมดาธรรมดานะครับ จะไม่มีเส้นรัศมีหรือเส้นยืดไปหาขอบเหรียญนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ บล็อกหนังสือไม่ยืดดูประมาณนี้นะครับ หลังมีจิก หลังมีจิกดูตรงไหน หลังมีจิกก็ดูบริเวณนี้นะครับ นี่ขอบเหรียญด้านบนนะครับ นี่ขอบเหรียญด้านบนเนี่ยจะมีหลุมมีจิกประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าหลังมีจิกนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้หลังมีจิกประมาณนี้เลยนะครับ นี่3หลุมนะครับ3หลุม3จุดนะ อันนี้ไม่ใช่หลุมมรณะนะครับ หลุมมรณะเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ บล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้ของเก๊ทำมาดีมากนะครับ ของเก๊ทำมาเกือบเหมือนและก็ดีมากๆนะครับ ผมเชื่อนะ ว่าสำหรับท่านที่ไม่เคยเจอของจริงนะครับ ไม่เคยดูของแท้นะครับ อาจจะพลาดนะครับ อาจจะพลาดนะ ผมเองเนี่ยผมก็เคยมีความรู้สึกว่าของแท้ของเก๊นะอาจจะแท้ แต่พอเราศึกษาไปศึกษาไปเนี่ยเราค้นหาความรู้ไปนะครับ เราก็จะรู้ว่าของเก๊และของแท้เนี่ยมันต่างกันเนาะมันต่างกันเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันอีกนิดนึงนะครับ วิธีการดูของแท้ของผมนะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมจะไม่ดูด้านหน้าเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมจะไม่ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ผมจะพลิกดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมดูอะไรนะครับ ด้านหลังผมดูอะไร หนึ่งเลยนะครับ ถ้าผมรู้แล้วว่าเป็นบล็อกหนังสือไม่ยืดนะครับหนึ่งเลยนะครับ ผมจะดู พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญบริเวณจุดตรงนี้นะครับ นี่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะต้องไม่มีหลุมนะครับ ถ้าของเก๊เนี่ยตรงนี้จะมีหลุมอยู่หนึ่งหลุมนะครับ หลุมเล็กๆอ่ะหลุมเล็กๆคล้ายๆหลุมแบบนี้นะ คล้ายๆหลุมแบบนี้เลย แต่ ของเก๊เนี่ยหลุมตรงนี้หนึ่งนะครับ หลุมตรงนี้จะมีนะครับ จะมีหลุมลุ่มลงไปเลยครับสองนะครับสองยันตัวนี้ครับ หัวยันตัวนี้จะไม่เป็นหัวจะไม่เป็นรูแบบนี้นะครับ หัวยันตรงนี้นะครับ จะเป็น เรียบๆนะ จะเรียบเรียบลงไปเลยนะครับ จะไม่มีหัวจะไม่มีรูนะครับ ตรงนี้นะ หัวยันนะครับ3นะครับ3ขอบเหรียญประมาณ3นาฬิกาครับ1ถึง3นาฬิกาเนี่ยจากตรงนี้ครับ ถึงตรงนี้ครับ ขอบเหรียญตรงนี้ครับ จะล้มไปเลยนะครับ ขอบเหรียญบริเวณเนี่ย จะล้มนะครับ จะไม่เป็นสันตั้งแบบนี้นะครับ จะไม่เป็นสันตั้งฉากแบบนี้นะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญเนี่ยจะล้มหายล้มราบไปเลยนะ ตรงนี้นะ นี่จากตรงนี้นะ ขึ้นมาตรงเนี้ยของเก๊นะครับ จะล้มนะ และอีกอย่างครับ อีกอย่างที่เป็นจุดที่แบบสังเกตได้นะ ที่เป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งคือ ขอบเหรียญรอบเหรียญเลยนะครับ ขอบเหรียญรอบเหรียญเนี่ย ของเก๊นะครับ ของเก๊ส่วนใหญ่นะครับหนึ่งนะครับ จะไม่มีรอยแต่งตะไบนะครับ จะไม่มีรอยแต่งตะไบรอบขอบเหรียญแบบนี้นะครับ รอยแต่งตะไบนี้เกิดจากอะไรครับ รอยแต่งตะไบตรงนี้นะครับ เกิดจากการเก็บรอยปลิ้นของตัวตัดนะครับ การเก็บการถูการแต่งรอยปลิ้น รอยตัวตัดนะครับ ที่ตัดแล้วนะครับ จะมีส่วนปลิ้นขึ้นมาเยอะนะครับ ช่างที่เขาตำนะครับ ก็เลยเก็บด้วยตะไบนะครับ นี่บางเหรียญนะครับ บางเหรียญอาจจะมีรอยปลิ้นน้อยนะครับ อย่างเหรียญก่อนนะครับ เหรียญก่อนผมเคยทำคลิปไปนะครับ ไม่ค่อยมีรอยปลิ้นนะครับ เขาก็เลยไม่ค่อยเก็บด้วยตะไบนะครับ แต่สำหรับเหรียญไหนนะ ผมเห็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ จะมีการเก็บการแต่งขอบเหรียญเนี่ยเยอะนะครับ นี่ประมาณนี้ครับดูความเป็นธรรมชาติของการเก็บขอบเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราสังเกตได้นะครับ อีกอย่างครับ อีกอย่างหนึ่งคือ รอยเจาะหูเหรียญนะครับ รอยเจาะหูเหรียญเนี่ยจะต้องมีรอยปลิ้นตั้งนะครับ และรุ่นนี้รอยเจาะหูเหรียญเนี่ยจะปลิ้นตั้งเยอะนะครับ นะรอยเจาะหูเหรียญเนี่ยจะปลิ้นตั้งเยอะ ส่วนมีบางเหรียญนะครับมีบางเหรียญที่เจาะรอยปลิ้นแล้วมาอยู่ด้านหน้าครับที่เจาะแล้วมีรอยปลิ้นมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยอย่างเหรียญก่อนครับเหรียญก่อนเหรียญสวยที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับรอยเจาะเนี่ย รอยปลิ้นเนี่ยของรูเจาะนะครับจะมาอยู่ด้านหน้านะ อันนั้นก็เกิดจากการเจาะนะครับที่เขาเจาะจากด้านหลังนะครับเจาะจากด้านหลังแล้วเกิดรอยปลิ้นตรงด้านหน้าครับแต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่การเจาะหูพระก็จะเจาะจากหน้าแล้วทะลุมาหลังนะครับทำให้รอยปลิ้นเนี่ยจะเกิดบริเวณด้านหลังนะครับ นะ อีกอย่างครับวิธีการดูของแท้ของผมนะครับพระแท้นะครับ พื้นเหรียญครับพื้นเหรียญบานเหรียญสำหรับพระรุ่นนี้ครับจะเป็นรอยแบบนี้นะครับนี่ จะเป็นรอยหลุมตะปุ่มตะปำแบบนี้ครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเหรียญไหนมีหลุมตะปุ่มตะปำแบบนี้ครับมีเปอร์เซ็นต์ความแท้เนี่ยสูงนะครับมีเปอร์เซ็นต์แท้สูงนะครับเพราะของเคฟเนี่ยผมเห็นนะครับจะเป็นโลหะจะเป็นพื้นเรียบๆเลยครับจะเป็นแบบเรียบๆนะครับจะไม่มีลายแบบนี้นะ จะไม่มีลายแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่อันนี้เป็นลายของโลหะนะครับเป็นลายของผิวโลหะตอนที่เขารีดโลหะไม่เรียบนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้เลยนะครับอย่ามองว่าเป็นของเก๊นะครับอย่ามองว่าเหรียญไหนที่มี หลุมตะปุ่มตะปำแบบนี้เก๊นะครับไม่ใช่นะครับเหรียญไหนที่มีหลุมตะปุ่มตะปำแบบนี้ครับมีเปอร์เซ็นต์แท้ที่สูงมากนะครับเพราะเหรียญคอเนี่ยผมก็ได้มาเป็นหลุมเต็มทั้งเหรียญนะ ผมเคยได้มาเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้ลายเหรียญนะครับนี่เห็นไหมครับนี่เป็นลาย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวส่องดูสักหน่อยนะครับส่องดูสักหน่อย เดี๋ยวมาส่องดูด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ บล็อกหนังสือไม่ยืดดูยังไงครับหนังสือไม่ยืดก็ดูที่ตัวหนังสือนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆเลยนะครับบล็อกนี้นะครับ จะไม่มีรอยรัศมีหรือรอยเส้นเสี้ยนนะครับระหว่างตัวหนังสือและขอบเหรียญครับเห็นไหมครับ นี่ อันนี้คือหนังสือไม่ยืดเนี่ยจะแบบนี้นะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดีเวลาจะซื้อนะครับราคาต่างกันนะครับราคาต่างกันประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับบล็อกนิยมและบล็อกธรรมดานะครับบล็อกนิยมคือบล็อกหนังสือไม่ยืดนะครับ บล็อกนิยมปั๊มก่อนหนังสือไม่ยืดนะครับบล็อกธรรมดาปั๊มหลังหนังสือจะยืดนะครับ นี่นะครับดูที่ตัวหนังสือนะครับ สักครู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือครับ หนังสือไม่ยืดนะครับ แล้วดูที่พื้นเหรียญครับ พื้นเหรียญอย่างที่ผมบอกนะครับ จะมีหลุมตะปุ่มตะป่ำนะครับ อันนี้เป็นหลุมที่เกิดจากการรีดโลหะของผิวโลหะไม่เรียบนะครับ ทำให้ดูเป็นความทำให้ดูเป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ หลุมเนี่ยเห็นไหมครับ พื้นผิวนะครับ แต่พื้นผิวเนี่ยจะต้องแบนราบนะครับ แบนราบและไม่บวมนะครับ จะต้องไม่บวมนะครับ แต่คือเป็นหลุมตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ได้นะครับ ดูที่ใบหน้าดวงตาของหลวงพ่อเห็นไหมครับ นี่เหรียญนี้ก็ยังค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ ดูที่เส้นผม เส้นผม เส้นหน้าผากอะไรต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูเส้นผม เส้นหน้าผากนะครับ ดูเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับ ดูเม็ดตานะครับ นี่ดูใบหูนะครับ ประมาณนี้ครับ การแกะพระรุ่นนี้นะครับ ดูแขนนะครับ เห็นไหม ดูหัวไหล่ ดูแขนของหลวงพ่อ ดูเส้นเลือดนะครับ นี่ การแกะนะครับ การแกะผิว การแกะเนื้อพระเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ ดูจีวรครับ จีวรที่หลวงพ่อห่มนะครับ ก็จะ ลักษณะเนี่ยจะแบบเรียบเรียบเป็นธรรมชาติประมาณนี้เลย นี่ดูขาดูเข่าเห็นไหมครับ ดูอาสนะนะครับ อาสนะที่รองนั่งก็เป็นลายอะไรเนี่ย ลายหลามตัดนะครับ เป็นลายหลามตัดนะครับ จะแกะออกมาก็ คมๆนะครับ คมๆเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังอย่างที่ผมบอกนะครับ อันดับแรกสิ่งแรกที่ผมดูครับ บริเวณข้างๆยันตัวนี้ครับ ยันและขอบเหรียญเนี่ย จะต้องไม่มีหลุมนะครับ อันนั้นผมขอเรียกว่าหลุมมรณะนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นพื้นเหรียญ อันนี้ของแท้นะ จะเป็นพื้นเหรียญแบบเรียบๆ จะไม่มีหลุมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลายโลหะแบบนี้ก็อีกเรื่องนึงครับ อีกอย่างหนึ่งนะ อีกตัวครับ ยันตัวนี้นะ ยันตัวเนี้ย หัวของยันเนี่ยจะต้องเป็นหลุมเป็นรูแบบนี้นะครับ ถ้าหัวยันเรียบเรียบไม่มีหลุมไม่มีรูเนี่ย เก๊เลยนะครับ เก๊นะครับ ขอบเหรียญครับ ขอบเหรียญจาก 3 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกานะครับ จะต้องไม่ล้มนะครับ ถ้าล้มเก๊นะครับ ล้มคือของเก๊ครับ ของเก๊ล้มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบเหรียญตรงนี้นะ ขอบเหรียญตรงนี้นะ อ๋อ แล้วจุดนิยมนะครับ จุด ที่เขาเรียกว่านิยมนะครับ หลังจิก หลังจิก หลังจิกก็ดูบริเวณขอบเหรียญข้างๆหูแบบนี้นี่เลยนะครับ หลังจิก หลังจิก เห็นไหมครับ หลังจิก จะประมาณนี้ครับ เป็นหลุมนะครับ นี่เป็นหลุมแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ และดูที่บริเวณพื้นข้างๆหูเนี่ยจะมีเส้นนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นนะครับจะมีเส้นการแกะบล็อกนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ดูพื้นเหรียญเห็นไหมพื้นเหรียญก็เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของโลหะของทางปั๊มนะครับของปั๊มพื้นเหรียญตึงเรียบไม่บวมนะครับและอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระนะครับที่เกิดจากผิวของโลหะนะครับนี่ประมาณนี้นะครับธรรมชาติเลยนะครับนี่ดูเบสิกดูอ๋อแล้วยันนะครับยันเห็นไหมครับยันเนี่ยจะต้องนูนนะครับนูนคมชัดนะครับเห็นไหมครับนูนประมาณนี้เลยนะครับนี่ตัวยันนะครับตัวยัน อย่างที่ผมบอกนะครับยันตัวนี้นะครับ หัวของยันเนี่ยจะต้อง เป็นหลุมเป็นรูแบบนี้เลยนะครับถ้าหัวยันเรียบเรียบตื้นๆนะครับหัวยันลงแบบเรียบๆเนี่ยเก๊นะครับเก๊นะเก๊นะ นี่เห็นไหมครับนี่ ยันก็จะมีจุดแตกจุดเนื้อเกินเกินเส้นเกินเกินประมาณนี้เลยนะครับนี่ตัวยัน ประมาณนี้นะครับ แล้วดูขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญก็จะมีรอยแต่งรอยเก็บด้วยตะไบนะครับ เห็นไหมครับ รอยแต่งรอยเก็บตะไบนี้เกิดจากอะไรครับเกิดจากการเก็บขอบเหรียญที่ตัดแล้วปลิ้นนะครับตัดแล้วมีรอยปลิ้นเยอะนะครับ ช่างเขาก็เลยเอาตะไบลูบเก็บขอบที่ปลิ้นนะครับ เห็นไหมครับ ช่างเขาก็เลยเอาตะไบครับถูขอบที่ปลิ้นตัวตัดที่ปลิ้นนะครับบางเหรียญตัวไหนเหรียญไหนที่ตัดแรกๆนะครับตัดแรกๆก็จะมีรอยปลิ้นน้อยอาจจะไม่ต้องแต่งนะครับอาจจะไม่ต้องแต่งเยอะแต่เหรียญไหนที่ตัดหลังๆรอยปลิ้นเนี่ยจะเกิดเยอะเขาก็เลยต้องเอาตะไบลูบนะครับรูเจาะหูเหรียญครับนี่รูเจาะหูเหรียญก็จะต้องปลิ้นแบบนี้ครับปลิ้น เยอะหน่อยนะครับพระรุ่นนี้นะครับรูเจาะเนี่ยจะปลิ้นเยอะนะครับผมสังเกตดูนะครับ จะต้องปลิ้นแบบนี้ครับของกี้นะครับของกี้ก็มีรอยปลิ้นเหมือนกันนะครับแต่จะปลิ้นน้อยๆครับปลิ้นนิดเดียวนะครับดูให้ดีนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับรูปลิ้นเนี่ยขอบปลิ้นเนี่ยอาจจะปลิ้นไปอยู่ด้านหน้าก็ได้นะครับอาจจะปลิ้นไปอยู่ด้านหน้าข้อมีนะครับ และมาดูที่ตัวตัดนะครับ ตัวตัด เนี่ย มาดูมุมนี้นะครับนี่มุมนี้นะ ผมสังเกตดูนะครับตัวตัดมุมฝั่งเนี้ย นี่ฝั่งนี้นะครับ มันจะเสมอไปเลยนะครับนี่เห็นไหมครับจะกินลึกเข้าไปในหูเหรียญเลยครับผมสังเกตดูทุกเหรียญนะครับนี่ตัวตัด ดูตัวตัดข้างๆหูเหรียญนะครับ นี่ตัวตัดตรงนี้นะตัวตัดตรงเนี้ยมันจะกินลึกเข้าไปในเนื้อของหูเหรียญนะครับนี่มุมตรงนี้นะครับผมสังเกตดูนะครับจะเป็นแบบนี้เกือบจะทุกเหรียญครับใช้คำว่าเกือบจะนะ กินลึกเข้าไปนะครับส่วนฝั่งนี้เห็นไหมครับนี่ฝั่งนี้จะเหลือเยอะนะ นี่ฝั่งนี้กับหูเหรียญเนี่ยจะห่างจะเหลือเยอะนะครับจะมีเนื้อเหลือเกินเยอะนะครับแต่ตรงเนี้ยจะกินลึกลงไปนะครับผมสังเกตดูนะครับจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับเห็นไหมครับ ลองสังเกตดูนะครับใครมีบล็อกนี้นะ แล้วส่วนอื่นนะครับส่วนอื่นตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดทั่วไปครับทั่วไป ปกติธรรมชาตินะครับเหรียญหลวงพ่ออินก็สร้างในปี1กว่านะรุ่นแรกเนี่ย น่าจะ15ใช่ไหม น่าจะประมาณปีพ.ศ. 2515ประมาณนั้นนะครับ อันนี้รุ่นแรกนะครับรุ่นแรก มี2บล็อกนะครับรุ่นแรกก็มีบล็อกยืดและบล็อกไม่ยืดนะครับบล็อกไม่ยืดหลังจิกนิยมสุดนะครับนี่คือเหรียญเนี่ยลักษณะจะมาประมาณนี้นะครับบล็อกนิยมสุดนะครับบล็อกหนังสือไม่ยืดหลังมีจิกนะครับ สองบล็อก2พิมพ์เนี่ยราคาแตกต่างกันนะครับต้องศึกษาดูให้ดีนะครับราคาต่างกันนะครับ แล้วก็จะมีผิว2สีนะครับจะมี1ก็เป็นผิวทองแดงผิวไฟประมาณนี้ครับ แล้วก็ทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงผิวไฟเนี่ยราคาจะสูงกว่ารมดำเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับเทคนิคการดูหลวงพ่ออินนะหลวงพ่ออินวัดย่านซื่อนะครับหลวงพ่ออินก็เป็นเกจิที่ชาวคันทังนะชาวอำเภอกันตังเนี่ยเคารพนับถือเยอะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครมีพระเครื่องนะครับพระเครื่องอยากจะให้ผมดูนะครับอยากจะให้ผมดูอยากจะแบ่งปันนะครับนี่เบอร์โทรผมนะครับเบอร์โทรผม ID Line ก็ใช้เบอร์โทรนะครับค้นหาได้เลยนะครับค้นหาได้เลยนะครับผมรออยู่นะครับใครมีพระเครื่องถ่ายรูปส่งมาถามส่งมาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ